อรุณสวัสดิ์ทุกคนวันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ เกม
โอ้ย
Play two Play two เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูนี่เกมนี้เห็นชัดไหมเนี่ย อะไรวะ Loony Quest นี่
Looney Quest
Loony Quest นี่เป็นเกมเป็นเขาเรียกอะไรเป็น draw เป็น draw and write นะใช้ก็คือใช้ปากกาในการวงเป็นเออใช่ใช้ปากกาในการวาดรูปอ่ะแล้วก็ทำภารกิจให้สำเร็จ
Drawing
วันนี้เราเลือก mission มาแล้วเป็น world หนึ่งเนี่ยเนี่ยอันนี้เป็นภารกิจที่ทุกคนเห็นอยู่เนาะเนี่ยตรงนี้เป็นภารกิจ
ไหนอ่ะ
เฮ้ย มีเด็กโผล่มาด้วย แหม อุตส่าห์ซ่อนอยู่ต้องนานโอเค
ฮ่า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 
เกมนี้เป็นเกมที่เด็ก request มาว่า เฮ้ย มาถ่ายถ่ายกันดีกว่า เรามาถ่ายเกม
เฮ้ยทำไมต้องบอกอะไรเนี่ย
เอาเหรอ พูดไม่ได้เหรอ โอเค พูดไปแล้วนะอ่ะ เดี๋ยวอธิบายวิธีการเล่นคร่าวๆก่อน
เออ
วิธีการเล่นก็คือทุกคนจะมีกระดานสีขาวนี้คนละหนึ่งอันนะ เดี๋ยวเราต้องวาง แล้วก็ห้ามหมุนแล้ว แล้วเราก็มีปากกาหนึ่งอันเผอิญปากกาของเกมหมึกมันหมดไปแล้ว ก็เลยใช้ปากกาไว้บอร์ดก็จะลบยากนิดนึงเนาะ ก็ใครไปหับ
ใช้แอลกอฮอล์ลบ
เออก็เลยต้องใช้เครื่องมือช่วยนิดนึง ไม่งั้นคนทุกคนก็อาจจะไปหาปากกาแผ่นใสที่มันลบได้ แล้ววิธีการเล่นก็คือนี่เขียนลากเส้น ให้ให้ได้ตาม objective ของเกมเนาะ ก็คืออย่างตรงเนี้ยก็คือว่าเออตาม quest ของเกมว่า อย่างเช่นไอตัวสีเขียวเนี่ยเป็นการได้คะแนนลากเส้นแบบไหน สีแดงเป็นอันที่เสียคะแนนเนาะ อย่างอันนี้เป็น world หนึ่งเราเลือกมาเป็น world หนึ่งเราจะเริ่มเล่นตั้งแต่เลเวลหนึ่งไปจนถึงเลเวลหก ก็ถ้าได้ครบเขาเรียกว่าอะไรครบหกเลเวลเล่นครบหกเลเวลก็คือจบเกมใครได้คะแนนเยอะสุดคนนั้นก็ชนะไป โอเคไหม เราโดยที่อันนี้เลเวลหนึ่งเนี่ยมันเป็นการลากเส้นจาก จุด
จากจุดแรกไป
ต้นทางอ่า
ถึงจุดสุดท้าย
ใช่ถ้าลากต่อจากจุดแรกไปถึงจุดสุดท้ายได้นะเราลากได้แค่หนึ่งเส้นนะตรงนี้เขาเขียนไว้แค่หนึ่งเส้น ได้สามคะแนนใช่ไหมได้สามคะแนนแล้วก็ถ้าไปโดนที่เป็นรูปดาวได้อีกหนึ่งคะแนน
แต่ว่ามีข้อเสียก็คือถ้าโดนพวกหนูพวกนี้จะ
อ่า
ติดลบกี่คะแนน
ติดลบสองนี่ไงเขามีสองลบสองดาวเห็นไหมโดนไอ้เจ้าหนูหนูนะลบสองดาวแต่ถ้าโดนก้อนหินลบหนึ่งดาวนะที่เป็นกรอบสีแดงนะโอเค หนึ่งรอบเล่นสามสิบวิอ๋อมีระเบิดด้วยอ่าอ่าห้ามโดนระเบิดนะถ้าโดนระเบิดก็จะได้จั่วระเบิดไปหนึ่งอันก็คือรอบหน้าก็อาจจะเล่นลำบากขึ้นแต่ถ้า
ระเบิดกับไฟฟ้า ได้ได้ คือ เล่นลำบากขึ้น
ได้สายฟ้าก็คือเหมือนได้โบนัส
ได้โบนัส
ก็อาจจะได้อะไรที่ช่วยเราได้มากขึ้นอ่ะ รอบหนึ่งเล่น ตามนาฬิกาทรายนะนาฬิกาทรายนี้เขาบอกว่าใช้อ่ามันประมาณสามสิบวิสามสิบวิอ่ะ เราก็เริ่มเล่นกันเลยเอลซ่าสีส้ม ทองหยอดสีม่วงแล้วของ
ของหนูสีม่วงของน้าเบสีเขียว
อ่าสีเขียวเนาะมา ready set go ไปเลยดีกว่า โอ้ยแล้วเราเสียเปรียบอะแสงมันเข้าตา ก็คือลากลากลากเลยแล้วก็ ดูว่าห้ามห้ามขยับนะ เออก็หลักการเราก็ ต้องให้มันเป๊ะนิดนึง เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วเฮ้ยทำไมเสร็จเร็วอ่ะนายเสร็จเร็วได้ยังไงเอ้ยระวังระวัง โอเคเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหมือนกัน
โอเคเฮ้ยกดหมดก่อนเวลาทุกคนแล้วก็เริ่มจากคนแรกเนาะแล้วก็เอาไปทาบเริ่มจากเราแล้วกันเราเป็นคนแรกซ้ายสุดก่อนอ่ะไปวางทาบดูว่าใครได้อะไรบ้างนี่โคตรมืออาชีพ
มืออาชีพตรงไหนอันนี้ไม่โดน
มีขิงด้วยอ่ะต่อจุดจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดปลายทางเนาะเราได้สามแต้ม
แต่ไอไม่โดนสักอันอ่ะ
แล้วก็โดนหนึ่งดาวได้เป็นสี่ห้าอันนี้โดนป่ะหกโดนนะหกหก
โดนนะอ่ะหก
โดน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 
นะ อ่ะได้โบนัสหนึ่งอัน แล้วก็เจ็ดนะแปด อ่ะลากสำเร็จนะได้แปดแต้มเราก็เอาอันเนี้ยที่เป็นโทเค็นของเราไปวางปักที่แปดแต้ม โอเค ที่เหลือก็เป็นการลบ
ต่อไปวาง
อ่ะ อ่ะคนต่อไป
น้อง
ห้ามหมุนนะคือเราหันด้านไหนวาดด้านไหนเราก็วางตรงนั้นนะอ่ะดูของเด็กสิ ของเด็กอ้วนได้เท่าไหร่อ่ะไปสำเร็จไหมสำเร็จนะ
ได้สาม
ได้สามแต้มนะ โดนหนึ่งอันได้สี่สองอันได้ห้า
ห้า โดนหนู
วายแต่โดนหนู
ลบสอง
ลบสอง
เหลือ
ก็เหลือสามแต้มอ่าไปลบ
สามแต้ม
ไม่ไม่เหมือนที่ซ้อมเลย
ไม่เหมือนที่ซ้อมไม่เหมือนที่ซ้อม
เมื่อกี้ที่ซ้อมนะหนูได้หนูได้ทุกอันเลยอะ
อ่ะ
โอ้โห
ดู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 คนนี้สีเขียวได้เท่าไหร่อ่ะ
ไปถึงนะ
ถึงนะโอ้เกือบนะเกือบนะเกือบนะเกือบไม่โดนนะได้สามแต้มนะ
เกือบ
อ่า
สี่แต้มห้าแต้มได้โบนัสหนึ่งอัน หกแต้มนะโดนหนู
หนูต้องการระเบิด
ลบสองเหลือสี่
หนูต้องการระเบิด
อ่า ยูจะเอาระเบิดไปทำไม
ใส่ให้หน่อยดิ
อ่ะสี่แต้มของนาเบดได้สี่แต้ม
จ้า
มาถึง
แต่หนูอยาก ระเบิ
ดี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 
ด
ระเบิดมันไม่ได้ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะลูกมันจะทำให้เราเล่นยากขึ้นอ่ะขอสเปรย์หน่อย
Challenge
ด้วยความที่ เราเป็นปากกาไว้บอร์ด มันเช็ดไม่ออก
ลบโคตรจะยาก
เออก็อาจจะลบยากนิดนึงนะ
เล่นไปแล้วเมื่อกี้หนึ่งทีหนึ่งเป็นเวิลด์ที่ห้า
ใช่ไหม เออ
แต่ว่าเล่นยากมา
ยากมากเลยใช่ป่ะ
ก แต่อันนี้เล่นเวิลด์หนึ่งยาก
ยากกว่าใช่ปะ
นิดเดียว
ยากนิดเดียวเลยเหรอสุดยอดอ่ะ
นิดเดียวเองนะ
เรา ขิงมาก
นาฬิกาทราย
เออแล้วเราทำไมไม่ลบของตัวเองอ่ะ
กระดาษทิชชู
ขอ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 สเปรย์หน่อย่
ฮะ
ก็พอหนูสเปรย์ห้องหนู
ฮะ
ขอลบปะ
เอาเอาเอาสเปรย์มา ลบของเด็กก่อน อ่ะ เออไม่ไม่ไม่ถูอย่างนั้นลูกถูออกไปทางเดียวเออเนี่ยถูออกไปทางเดียวปื๊ดมันจะหายไปเห็นไหมคะ เอออ่ะ
Next
อ่ะก็เวลาจบด่านก็คือหมุน อ่ะไปเลเวลสองมันก็จะหมุน rotate ไป เก้าสิบ องศาโน่อ่ะเปลี่ยนเป็นเลเวลสองอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ rotate ไป เก้าสิบ องศา ซึ่งถ้าเกมเรานั่งเล่นรอบโต๊ะอ่ะมันมันจะผัดกันได้เปรียบเสียเปรียบเนาะโอเคคราวนี้ถ้าใครมีโบนัสที่เมื่อกี้ได้มาอย่างเราได้สายฟ้ามาเราจะใช้ในรอบนี้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้
ที่ม็อบระเบิด
อันนั้นก็คือกวาด
กวาดระเบิดทิ้ง
กวาดกวาดระเบิดทิ้งได้หนึ่งอันแต่อันนี้ได้ยุง
ว่าระเบิดทิ้ง ปวนนู้น
โอเคก็ถ้าเป็นยุง คือยุงก็จะน่ารักหน่อยก็คือให้เอายุงเนี่ยไปไว้บนปากกา อ่าซึ่ง ซึ่งโอ้อันนี้วางยากเลยอ่ะเออคือให้ไปวางบนปากกาถ้าถ้ายุงตกก็ต้องหยิบมาวางใหม่ห้ามทำให้ยุงตก
ปากกาเราไม่ใช่ปากกาหัว
เออแต่ปากกาเราไม่มีหัวตัดอ่ะ หรือจริงๆเราสลับใช้ด้านนี้เขียนแล้วก็ไว้บนนี้อ่า อ่าโอเคนะ
ลบยากนะนั้นอะ
อ่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเก็บ
สลับหัว
เก็บไว้ใช้ในรอบถัดไปคือแค่นี้เราก็นำแล้วไงเราไป world สองกันเลยดีกว่าป่ะอ่าเราไปดู world สองก่อน world สองให้วงกลม objective เราก็คืออะไรไอตัวนี้นะตัวเต่าทองนะใช่ไหมมันคืออะไรอะดอกไม้เหรอ
ดอกไม้ ไม่ใช่ดอกไม้หรอ ดอกไม
ทำไมข้าเห็นเป็นเต่าทองไงทั้งยอดเห็นเป็นอะไรลูก
้
เห็นเป็นไข่เต่าแล้วก็มีดอกไม้อยู่ด้านบน
เออไข่เต่ามีดอกไม้ <laughs> โอเคก็ให้ไปวงเนาะวงได้ต้องวงคือของ objective ต้องอยู่ตรงกลางนะคะ
อยู่ในวง
อยู่ในวงนะคะต้องอยู่ในวงนะคะ
ห้ามเกินแบบ
วงได้ หนึ่งอันได้สามคะแนนนะคะแต่ถ้าวงผิดหรือว่าไปโดน
ถ้าแบบนี้ไม่ได้
อ่าวงเล็กๆไม่ได้นะคะแต่ถ้าวงอันอื่นนะคะหรือไปโดนได้ติดลบหนึ่งคะแนนนะคะโอเคสามสิบวินาทีเหมือนเดิม
หนึ่ง
ready
สอง
set
สามเริ่ม
go จะวงใหญ่วงเล็กก็ได้นะแล้วแต่เราเลยแต่ว่าวงแล้วเราก็จะได้แต้มไง ต้องให้มันอยู่ในวงนะ เออโอ๊ยลืมวงไปเอาคือวงมันจะเป็นเชฟยังไงก็ได้อ่ะคือแค่ให้มันแบบของอยู่ข้างใน เสร็จแล้วคนหนึ่งเขาเสร็จกันหมดแล้วคุณ
เราเสร็จ
โอเค อ่ะ I'm first นะคนไอคนแรกนะ I go ก่อนนะ
โอเค
อ้า ไม่ได้อ่ะ
ได้อันนี้อันเดียว
ได้อันเดียวค่าได้สามแต้มค่าสีส้มเป็น
โอเค
หนูตุย
แปดบวกสามเป็นเท่าไหร่
หนูตุย
สิบเอ็ดโอเค
หนูตุย
อ่ะของเราไป
อ่ะยู
หนูตุย
ไป
หนูตุยอ่ะ
ก็วางค่ะห้ามหมุนนะคะลูก
ไม่ได้หมุน
อ่าวางให้มันพอดีลูก
โอ้
ได้ไหม
ไม่ได้แล้วก็ตัว
อันนู้นได้ปะ
อันนี้ได้อันนี้อนุมัติอนุโลมให้นะอันนี้อันนี้ไม่ได้นะเฮ้ยแต่คุณได้โบนัสหนึ่งอันอ่ะคุณได้เลือกโบนัสไป
จะได้นี่ได้โบนัสอันหนึ่ง
โอเค
ก็ได้สาม
อ่ะ
ยุงอีก
คุณ
แต้ม
แล้วเหรอ
ได้สามแต้มเฮ้ยคุณได้ยุงเหมือนกัน
ยุงอะไม่เอาอะเขาเรียกใหม่ได้ไหมอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ ไม่ได้แล้วลูกได้อันไหนก็คืออันนั้นลูก
อืม
อ่านับซิของนาเบะได้เท่าไหร่
อืม ได้
มา
คะ
อยู่ไป
ช่วยกัน
เนี่ย เอากินปลาที่รุนแรงของฉันไปซะ
อ่ะ โอเค ได้อะไรคะ อุ้ยได้อ่ะ ได้หนึ่งอันเหมือนกัน
ได้หนึ่งอันเหมือนกัน
ได้หนึ่งอันเหมือนกัน อันนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าติดถั่วนะ อันนี้ก็ไม่ได้นะ คาดตรงกลางเลยนะ ได้ไม่ได้โบนัสนะ
สเปรย์อยู่ไหนสเปรย์
โอเคได้สามแต้ม จบ world ที่สอง เอ้ย world แรกเลเวลสอง ต่อไป งั้นก็หยิบออก เพราะว่ามันก็มีแค่สองด้านเนาะ เมื่อกี้มันไปทางนี้เนาะ
แล้วก็ลงไป
แล้วก็เมื่อกี้มันอยู่ด้านนี้เนาะ เราก็ต้อง rotate มันไปด้านนี้ ออกไปเลเวลสามขออ่านก่อน อันนี้เป็นการจุดเนาะ
จุดได้
เป็นจุด จุดได้ทั้งหมดสี่จุด ให้โดนไอ้ตัวนี้ ถ้าเป็นหัวทองเนี่ยได้สามแต้ม หัวเงินได้หนึ่งแต้ม เอ้ย หัวเงินได้สองแต้ม ถ้าไปโดนหินลบหนึ่งแต้ม โอเคไหม พร้อมยัง
พร้อมหนึ่ง
สี่จุดนะ
สอง
ready
หนึ่งสองสาม
ไป โอเค
ไปเลย
สบาย เออการระยะดีๆคุณ เร็ว จะหมดเวลาแล้ว จะหมดเวลาแล้ว ลัดดอท โอเค finish โอเค เรามาเช็คกันว่า คนนำมันก็คือคนนำอะนะ ก็ สุดยอดอะโคตรแม่น ได้หมดนะ ได้หมดนะ
โอ้
สามแต้ม ห้าแต้ม อันนี้ แล้วก็เจ็ดแต้ม เก้าแต้ม โอเค สาม แล้วก็ตัวละสองเนาะ เราได้เก้าแต้ม
หนูแพ้แน่
เก้าบวกสิบเอ็ดเป็นยี่สิบ
นั่นไงแค่เริ่มมาก็แพ้เลย
เดี๋ยวดิ คุณวางให้มันตรงก่อนลูก ไม่แพ้สิ ทำไมถึง อ่ะ โอเค อยู่ได้สองตัวนะคะ ได้สี่แต้ม นะคะ แต่ว่าอันนี้โดนหินถูกไหมคะ
ติดลบสอง
ลบ หินลบอะไร
ลบสองติดลบสองสอง
หินลบหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
ลบหนึ่งเอง ได้สี่แต้มลบหนึ่งนะ เหลือ
ก็ได้สาม
สามนะ สามลบอีกหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะ อันนี้โดนไหม อันนี้โดนหินหรือเปล่าไหนขอดูซิ
ไม่โดน
ไม่โด
ไม่โดน
น
อ่า เพราะฉะนั้น สี่ลบหนึ่งเหลือ
สี่ลบสี่ลบหนึ่งเหลือสาม
อ่ะ สาม แล้วยูสีอะไร ยูสีม่วงได้สามแต้ม
สีม่วงได้สามแต้มสามบวกสามเป็นหกค่ะ
สามบวกสามเป็นหก
ได้หกเข้ามาแล้วค่ะ ได้สองแล้วสอง เออได้สองตัวเหมือนกันเลยอะ
ไหนได้เท่าไหร่
สักตัว
เฮ้ย
กันสองตัวกันเลยว่า
อันนี้ได้ไหม
ว้าวว้าวว้าว
ไม่ได้อะ
ไม่ได้นะ
ว้าวว้าวว้าว
โอเค
อันนี้ก็ไม่ได้นะ
ว้าวว้าว
โอเค
โอเคได้สองตัวได้สี่แต้ม
ว้าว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 ว้า ว
อ่ามา
เฮ้ย
ไอได้สี่แต้ม ไอได้สี่แต้ม
เอ้ยไม่ธรรมดา โอเค จบ world ที่สามด้วยความรวดเร็วเพราะนั้นเรา flip เนาะ flip ด้านก่อนอันนี้เป็น world level สี่พูดผิดอีกแล้วจบเลเวลสามต่อไปเลเวลสี่ก็ flip อีกหนึ่งที
โอ้
โอเค
นะ
เลเวลสี่เอาลืมใช้ item เลยอ่ะ อ่ะ
ใช้ที่ไหนก็ได้
เอาไว้เอาเป็นปากกานะอ่าอย่าตกนะเราอ่ะ เฮ้ยแกล้งไอทำไมเรา
ก็ไอไม่อยากใช้
โอเคอ่ะ เลเวลนี้นะเป้าหมายก็คือลากเส้นได้หนึ่งเส้นนะ โดยที่เริ่มจากตรงนี้นะจุดเริ่มต้นได้หนึ่งแต้มนะ
ขอ
และถ้าไปโดนดาวก็ได้อีกหนึ่งแต้มนะแต่ถ้าโดนลิงนะโดนลิงลบสองนะโดนหินลบหนึ่งนะ
นั่นมันลิงเหรอยังกับหนู
เออหนูก็ได้อะ
เดี๋ยวไอตัวนั้นอะลบสอง
เออเจอตัวนี้ลบสองเจอหินลบหนึ่งนะโอเค
โอเคสาม
แต่ถ้ามีเก็บกุญแจไปเปิดตรงนี้ได้นะแต่ถ้าไม่ได้กุญแจเปิดไม่ได้นะ
โอเค โอเค
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเตรียมก่อนคราวนี้ไอต้องสลับด้านมันวาดได้เรื่อยๆคือถ้าถ้าถ้าตกก็แค่หยิบขึ้นมานะแต่ว่าเส้นก็ห้ามหยุดนะเส้นต้องต่อจากที่เดิมนะ
อืม อืม
โอเคไหม เตรียมตัว ready
เซต
set go
โอ้
เว้ย แค่เริ่มต้นก็ตกแล้วอ่ะ อ่าเกมนี้เวลาลากเส้นอ่ะห้ามเส้นตัดกันนะ เออห้ามเส้นแบบตัดกันไขว้กันอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้ เพราะไม่งั้นคือมันมันมันจะหาไม่เจอว่าแบบมันคือไปทางไหนกันแน่
หมดเวลา
เฮ้ยหมดเวลา อ้าวเฮ้ยต้องดูภาพ replay ป่ะคือข้าอาจจะหมดเวลาไปก่อนแล้วไง
เออไม่รู้เอาไม่เป็นไร
อนุญาตเหรอ อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยไป
ไม่ได้ดูอ่ะ
ลบคะแนนเอาทีหลังแล้วกันนะโอเค อ่ะเราเอาเท่านี้ไปก่อน ไปคนแรก ทาดา โอเคเริ่มจากตรงนี้นะได้หนึ่งแต้มนะได้กุญแจนะ แล้วก็สองแต้มนะสามแต้มสี่ห้าหก
โดนหิน
โดนหินลบหนึ่ง
เหลือห้า
เหลือห้าเป็นหก
เหลือห้า เป็นหก
อืม
ได้ item อีกหนึ่งอันได้หกแต้ม คือต้องเล่นอะชนะไปเลย
เดิม
ไอไม่ได้โกง ไอก็เล่นตรงไปตรงมาเนี่ยแหละยู อ่ะ
แพ้แน่
อ่ะยูได้กี่คะแนน วางให้ตรงก่อนลูก โอเค อ่ะ อืม
ไม่ทำทำไม
โอเคนะ ได้หนึ่งแต้ม คุณไม่ได้กุญแจนะชนหินลบ
ติดลบหนึ่ง
ไม่ลบหนึ่งลบหนึ่งเป็นศูนย์
ศูนย์
ได้อีกหนึ่งเป็นหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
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 อันนี้ไม่ได้นะคะ เพราะคุณไม่มีกุญแจนะ สองนะ
สอง
สาม
สาม
สี่คุณไม่ถึงนะ
สี่
ไม่ได้ของนะ
โอ้ ย
คุณได้สี่นะ ตอนนี้คุณเป็น คุณสีอะไร สีม่วง
สีม่วง
สี่ หกบวกสี่เป็น
หกหกบวกสี่ได้สี่
โอเค ไป ขอสเปรย์หน่อยของคุณ
แป๊บนึงแป๊บนึง
กูแพ้
เออพูดจังเลยว่าหนูแพ้
กูแพ้
เออ ทำไม ทำไมอยากแพ้เหรอ
เปล่า
อ่ะ
อ้าว แล้วทำไมถึงชอบพูดว่าแพ้ลูก
เอาว้าว
เพราะว่า
อ่ะนับสิ
นี่นะ
ยังไงยังไง
หนึ่ง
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 ได้กุญแจ
กุญแจ
แล้วกุญแจ
สอง
สอง
สาม
สาม
อันนี้โดนไหม ไม่โดนนะ
สี่
โดนเหรอ
ห้า
ห้าหก
หกเจ็ด
เจ็ด ชน ลบสอง
ชนลบสอง
เหลือเท่าไหร่เหลือห้า
เหลือห้า
บวกอีกหนึ่งเป็น
บวกอีกหนึ่งเป็นหก
หกอันตดได้แค่นั้นค่ะ ได้หกแต้มค่ะ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ เลเวลห้า มันก็จะหมุนกลับมาเนาะ เพราะเมื่อกี้จบที่เลเวลสี่มันไปทางนี้ เพราะฉะนั้นเรามาทางนี้ก็จะหมุนกลับมา โอเค
เย่หมุนกลับมาเย่
ตอนนี้คือเหมือนนั่ง คือนั่งข้างเดียวกันจะไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันสักเท่าไหร่ เพราะว่าเสียเปรียบหมด <laughs> ถ้าหมุนไป
เพราะว่ากล้องมันอยู่ฝั่งตรงนั้นน่ะ
ใช่ คือถ้าหมุนไปข้างหนึ่งคือเสียเปรียบหมดเลย อ่ะ ฉันได้อะไรอ่ะ ฉันได้ไม้กวาด แต่ฉันยังไม่เคยโดนระเบิดเลยอ่ะ คือ ก็ยังไงก็ชนะ อืม อ่ะ ต่อไปเลเวลห้านะ เราเหลือแค่สองด่านเท่านั้นเอง อ่ะ เราลากสามเส้นเนาะ จากจุดไปต่อ จากต้นทางไปปลายทางนะ ต้นทางเป็นอะไร ต้นทางคือตัวนี้ วิหารตัวนี้นะคะ
อือฮึ
ปลายทางเป็นอะไร ปลายทางคือไอ ไอเนี้ย ไอต้นไม้ไข่เนี่ย โอเคไหม
ตักไม้ไข่
ลากสามเส้นนะ จากตรงนี้ไปถึงตรงนี้ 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 โอเคไหม
จากตรงไหนก็ได้ไปถึงตรงไหนเหรอ
จากตรงนี้
จากตรงนี้
จากไอ้ก้อนเนี้ย
อ่า จากก้อนนี้
คานเนี้ย
โอเคไหมคะ ตรงฐานนะคะ
ฐานก้อนเนี้ยเนี่ยโอเค
อ่าว่าได้เลย
ตรงไหนก็ได้ ใช่ ตรงไหนก็ได้ค่ะ ให้ไปถึงตรงนี้นะ ห้ามโดนลิงนะ กับห้ามโดนหินนะคะ โอเคไหม
โอเค
โอเค ready
หนึ่ง สองสามเริ่ม
ไป
ไอต้องวิเคราะห์ให้ดีๆละ
อืม ตั้งใจ
อันนี้ไปอันนี้ได้ไหม
ได้คุณอยู่ตรงไหนก็ได้
จะหมดเวลาแล้วนะ
อ่ะ แต่ถ้ามันเป็น ไอเนี่ย เป็น เขาเรียกอะไร เป็น มันสามเส้นเนาะ ก็เส้นไขว้กันได้ ไม่เป็นไร แต่คุณก็ไม่ต้องทำให้มันไขว้กันสิ มันยากเกินไปอะ ถ้าคุณจะทำให้มันไขว้กันขนาดนั้นนะ
โอเค
โอเค อ่ะ เฮ้ย ทุกคนเหลือเวลาหมดเลยอ่ะ สุดยอด
อืม
อ่ะ ไอไปก่อนคนแรก ได้ไหม ได้นะ
ได้
ได้นะ ได้
โอเค
สำเร็จนะ เส้นที่หนึ่งสำเร็จได้สองแต้มนะ
อือฮึ
แล้วตรงตรงนี้ได้เป็นสามแต้มนะ
อืม
สามแต้ม แล้วก็สำเร็จนะ สี่ห้านะ
อืม
หกนะ ได้ไอเทมอีกหนึ่งอัน
อืม
เส้นที่สามแล้วก็เจ็ดแปดได้อีกหนึ่งอันเป็นเก้านะ ค่าได้เก้าแต้ม เก้าบวกยี่สิบหกเป็นสามสิบห้า โอเค ไป
ไอโดนหนูไหมเนี่ย
มันคุณคุณอย่าลากอย่างนี้ลูก เอาไปวางปุ๊บ มันจะคือมันมีฟิล์มอยู่ไง แล้วฟิล์มมันจะเหนียวเหนียว
มันลอกแล้วเฮ้ย
เออฟิล์มมันจะลอกหายไปหมด
อยู่ใช้เก็บระเบิดเหรอ
เฮ้ย คุณเก็บระเบิดเหรอ
เลี่ยงคะแนนเก็บระเบิด
อ่ะอันนี้ได้สองนะ
อ่ะ
สองนะ
ได้ระเบิดสองอันจ้ะ
ได้ระเบิด เดี๋ยวก่อนทีละอันลูก อ่ะ ได้ระเบิดหนึ่งอัน อ่ะ หยิบระเบิดไปหนึ่งอัน อ่ะ แล้วอันนี้เส้นนี้นะ ไปสำเร็จนะ ได้อีกสองแต้มเป็นสี่แต้ม อ่ะได้โบนัสอีกหนึ่งอัน
อืม ได้โบนัสหนึ่งอัน
แล้วก็ได้ระเบิดอีกหนึ่งอัน อ่ะ
หนึ่งสองสาม
แล้วเส้นนี้ก็ได้ระเบิดอีกหนึ่งอัน
อ่าเส้นต่อไป
แล้วก็ไปถึงนี้ก็ได้หก อ่ะ ได้ระเบิดอีกหนึ่งอันค่ะ
ฮะ
ก็คุณลากให้โดนระเบิดหมดเลย เพราะฉะนั้นคุณได้หกคะแนน
หกคะแนนค่ะ
อ่า หกบวกของเดิมเป็นบวกสิบเป็นเท่าไหร่คะ ขอสเปรย์หน่อย
อยู่เดินคะแนนบ้าง
อะไรนะหกบวกสิบเหรอ
อืม
หกบวกสิบได้หกนะปะ
อ่า อ่ะ
แต่ยังไงยังไงนะเป็ดก็ขึ้นนำหนูอยู่แล้วอะ
อ่ะนับค่ะ
น้าเบได้น้าเบถึงทุกอัน
ถึงทุกอันได้หกแต้ม
หก เจ็ดเจ็ดแปดแล้วก็ได้หนึ่ง
เจ็ดแปด
หนูได้อะไร
item
แล้วก็หนึ่งไอเทมโอเค
บ้างเนี่ยหนูได้อะไรบ้างเนี่ยได้กล้วย
อ่ะ เรามาดูว่าไอเทม
สลับมือ
แปด เป็นยี่สิบสอง
เส้นยึกยือยึกยือคืออะไรก็ไม่รู้ แล้วก็วนเวียนวนเวียนไม่เข้าใจว่าคืออะไร
อ่ะ เดี๋ยวเช็ดแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวอธิบาย ไอเทมที่คุณได้มา
Helicopter helicopter helicopter
ส่วนเราได้ได้ยุงมาอีกแล้ว เอาไปแกล้งคนอื่นได้ อ่ะ
helicopter helicopter
อ่ะ ของหนูได้อะไร ของหนูต้องเหยียดเหยียดแขนตรงนะคะ รอบนี้ โอเคไหมคะ หนูต้องถอยมาแล้วเหยียดแขนตรงวาดนะคะ
เหยียดแขนตรง
โอเค
ว่าแล้วก็เปลี่ยนมือแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะ
แล้วก็ต้องใช้มือซ้าย ส่วนอันนั้นคืออะไร ไอเช็คสักครู่นะ Vortex a player affect a vortex must flip their baseboard onto its color side อ่า โอเค
คืออะไรเหรอ
โอเค นี่ค่ะ
วัดด้วยรูป
ต้องวาดด้านนี้นะคะ โอ้โห
มึนหัวกันพอดี
เออ นั่นแหละ The base board is return to the โอเค อ่ะก็จบรอบ
มันอาจจะช่วยก็ได้นะ
อ่ะ
ว่ายังไง
แล้วคุณได้คุณได้กล้วยคุณจะโยนใส่ใคร
ก็โยนใส่คนที่มีคะแนนเยอะดี
เออ โยนใส่ใคร
แต่ว่าต้อง flip ก่อน
อ่ะ flip ก่อนนะ อันนี้เราจบเลเวลห้าแล้ว ต่อไปก็เป็นเลเวลหกเลเวลหกด้านนี้
โอ้
โอ้โห อ่ะ หมุน ตึ๊บ โอเค มา เลเวลหกเป็นเลเวลสุดท้าย คุณจะโยนกล้วยใส่ใครไหม
โยน
ถ้าโยนใส่คนนั้นโยนใส่ใครคนนั้นเขาห้ามผ่านกล้วย ห้ามโดนกล้วย โอ้โห ดูทุกคนดูตั้งใจ
บอกก่อนนะมันต้องเดินตรงนิดนึง
อ่ะเดี๋ยวอธิบาย map นี้ก่อน map นี้ลากได้สี่เส้น โดยที่ต้องลากจากตรงไหนเอ่ยตัวนี้
มีสอง มันเล่นสองอัน
แล้วก็ไปโดนระเบิดก็คือเอาระเบิดไปปามันเนาะ
อืม
ลากจากระเบิดไปโดนตัวบอสเนาะ
อืม
และห้ามโดนหินนะ โดนหินคือตายเลยนะ
อืม
โอเคไหม แล้วก็อีกภารกิจหนึ่งคือให้วง ถ้าวงวงรอบคบไฟได้สองแต้ม
ไฟ
ลากเส้นสี่เส้นกับวงรอบคบไฟ โอเคไหม แค่แค่วงรอบที่ไฟอย่างเดียวนะอ่ะโยนโยน no no ไม่ใช่วางงี้ โทษโทษอ่าอ่าอ่าโอเคอ่ะยูโยนไหม map สุดท้ายแล้วโยนใส่ซ่า
โยน
อ่าโยน
ขอโยนใส่เอลซ่ายังไงอ่ะ
อืมอ่ะอ่ะอย่างนี้ก็ได้ลูก
มันต้องโยนยังไงอ่ะ
อ่ะให้เข้าตรงนี้ เออ อ่ะโยน โอเค ไม่เป็นไร
โอเค
<laughs> อ่ะโอเค อ่ะ your turn นะ คุณต้องใช้มือซ้าย เพราะคุณโดนระเบิด อันนี้ให้ใช้มือซ้าย แล้วคุณต้องยืดแขนให้ตรง อ่ะ มือซ้ายค่ะ ปกติคุณเล่นมือขวา อ่ะ แล้วคุณต้องถอย อ่ะ ถอยไป
ถอย
โอเค
yes
โอเคไหม
แล้วนี่คืออะไร
อันนี้คือ vortex ไง vortex คือสลับด้าน
อ๋อ
อ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะเคลียร์เอฟเฟกของคุณออกไปก่อน
สวยแล้วทีนี
โอเคนะ วงกลม้นะ แล้วก็ลากเส้นสี่เส้นนะ วงกลมหนึ่งอัน
วงกลมขอบไฟนะ
วงกลมให้ได้ไฟนะคะ
จุดใช่ไหมอ่ะ
ตรงวงกลมวงกลม
วงกลม
วงกลมอย่างเดียว
วงกลมไฟให้ได้ ไฟอยู่ตรงกลาง
แล้วก็ โยนระเบิดไปใส่ตัวนี้
แล้วก็โยนระเบิด ชี้ระเบิดไปใส่ตัวนี้ โอเคไหมคะ
ต้องชี้แบบลูกศรเหรอ
ไม่ใช่ลากเส้นลากเส้นไปโดน
ไม่ไม่ลากเส้นไงลากเส้นไปโดนจากระเบิด
ระเบิดไปโดน
โอเคไหม
สาม
สอง
สองหนึ่งเริ่มอ่ะต้องขาตึงๆด้วย
อืมห้ามโดนหินนะ โดนหินตายอ้อโดนกล้วย กล้วยขวางว่ะเฮ้ยแม่งมีกล้วยขวางอะอะไรเนี่ย
แล้วซ่าทำหนูหัวเราะนะ
เอ้ยโอเค หมดเวลา
แป๊บนึง
หมดเวลาแล้ว time's up time's up time's up เย้ I'm first
ไม่เย่เลยสักกระติดเดียวหนูใช้ข้างนี้แล้วก็แขนตรงด้วย
โอเค
ได้ระเบิดเยอะ
ได้ไหมอ่ะ
เข้าใจแล้ว
อุ้ย ได้ไหมอ่ะ อ่ะค่าวงได้นะ
อ่ะวงได้
วงไฟได้นะ
วงไฟได
อ้าววงมันต้
้
วงไฟได้ได้กี่แต้มสองแต้ม
องอันทั้งอันอ่ะ มันต้องอันอ่ะมันต้องได้ทั้ง
สองแต้ม
ระเบิดได้นะ
อัน
อืม
ระเบิดได้ได้สองแต้มนะ
อ่า
สี่เอ้ยไม่ได้ตายเลยว่ะ
เออตาย
ตายศูนย์อะไรอ่ะนิดเดียวเอง อ่ะทองหยอดค่ะ ได้ไหมลูก
เฮ้ย
เฮ้ย อ่ะ ได้เยอะอยู่อ๋อไม่ถึงอันนี้ไม่ถึงนะคะ
โหเอ้ย
อันนี้ถึงนะคะได้สองแต้มนะ อันนี้ถึงได้สองแต้มคุณได้สี่แต้มค่ะ
แต่มีเย่
อืม
อ่ะสี่แต้ม
ไม่เย่เลย
เป็นเท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบ อ่ะคนสุดท้ายนะเบคค่ะ
นะเบโดนตาย
แล้วเบคก็ตายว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 าย
วาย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 
โอเค ก็ จบแล้วหมดแล้ว อันนี้ก็คือเวอร์หนึ่งหกเลเวลเกม Looney Tunes ก็เล่นประมาณนี้เล่นง่ายๆ ที่เหลือก็เป็นมันก็เป็นเกมสนุกสนุกเล่นในครอบครัวได้เนี่ยก็คือไม่ต้องพูดถึงว่าใครชนะ เพราะมันเห็นกันชัดๆตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เนาะ อ่ะไปใครชนะ ใครแพ้ก็เก็บด้วยนะ
ชนะก็เก็บไป
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ใครจะล้างเก็บไป
ป่ะ งั้น งั้นจบแค่นี้นะ ปิดคลิปเลยไหม
อืม
อย่าพึ่ง
โอเคไป
จบเถอะ
ทำความสะอาดบอร์ดกันให้เรียบร้อยแล้วกันไปหาปากกาที่เหมาะสมมาเล่น ไม่งั้นจะลำบากเหมือนเรา ไปก่อนละลาไปก่อนกับเกม Loony Quest บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย